ไปหลายเดือนละ กลับมามันสิเอาคืนบ่น้ออีเฒ่านี่เนาะ สิเว้าทางใดเนาะบาดนี้เนาะ เมียจังสิเอาคืนนี่เนาะเฮ็ดแบบใดวะ เฒ่าเอ้ย เฒ่าข้อยกลับมาแล้ว
โอ้
คืนให้บ่เนาะเมียนี่ก็ได้
ไม่ใช่ถึงยังกลับมาแล้วบ่
เฒ่า เฒ่าจ๋า
แม่ยังแม่ยัง
สิริ ข่อยมาแล้วเฒ่า
แม่ยังแม่ยัง
ข่อยมาแล้ว
เลิกกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วกลับมาหยังเลิกกันไปแล้ว กลับมาหยัง
ครับ ขึ้นฮอดแล้วเนาะ
เอ้ย มันขึ้นข้อไหนกันหยังเลิกกันไปแล้วแม่ เลิกกันไปเป็นเดือนสองเดือนหรอขึ้นมาหยัง ฮะ
เลิกแล้วก็คืนได้คือเก่าละเฒ่า
เฮ้ยเฮ้ยบ่มีทางคนยังข่อยอ่ะ เฮ้ยถ้าได้เลิกแล้วยักขึ้นว่าข่อยสิเอามาขี่ใส่ข่อยอีก
เห็นความเก่าความหลังที่เฒ่า
บ่ บ่คือเห็นความเก่าความหลังจักหน่อย
ความใหญ่ความยาวบ่คิดพ้อหรือ
บ่ บ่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 คิดพ่อ
โอ้ยเนาะ
ข่อยหาเอาไม่ข่อยก็สิ
ข่อยบ่มีหม้องไปแล้วเด้เฒ่า
โอ้ก็แล้วแต่เธอหรอกงานเนี่ย
เจ้ารู้บ่เป็นหยังข่อยจังกลับมา
ว้ายขี่เราตีเขาไล่หนีมาตี
บ่แม่นเด้เฒ่า
แม่นหยัง
บ่แม่นว่าเขาไล่ข่อยหนีดิ
เป็นหยัง
ข่อยหนีเขามาซะดิ
โอ้ยบ่เสียดอกเด้องานเนี่ย
อีหลี
บ่เสียบ่เสีย
ข่อยว่าแม่นมันสิซ้ำของเจ้าเนาะมันบ่ทอแม่
อีหยัง้
โอ ยฮะ
อีหยัง
อันนั้นล่ะน้อยน้อยเฒ่าน้อยคักน้อยแน่จนข่อยทนบ่ได้อยู่บ่ได้มาหาเจ้าดีกว่าเจ้ายังว่าโอ้บักใหญ่เอ็ดเป็ดเนาะ ตอนร้านมันนี่เนาะอันนั้นหยัง อีปิน้อยเดียว น้อยเดียวอีหลีนะสองนิ้ว
เอ้ยอย่ามาทำเป็นเบาดีเถอะ
อีหลีเฒ่า
เฮ้ยบ่เสียดอกข่อยบ่เสียว่าเหตุผลเนี่ย
บ่บ่ บ่ใหญ่เท่าของเจ้าเด้เฒ่า อีหลีข่อยเว้าอีหลีเจ้านี่ number one เลย ซั่นข่อยสิกลับมาติข่อยอยู่บ่ได้ดอกของพอปานนั้นน่ะ เฒ่า
แม่นอีหลีติเฒ่า
เอออีหลี
ฮะ
ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้เฒ่า
โอ
เรื่องจริงข่อยสาบานได้เล้ย ป้าเจ้ายังคือเก่านะเฒ่า คือเก่าเลยอ่ะเจ้าอ่ะ สิคือเก่าบ่น้อสิคือเก่าบ่น้อ
คือเก่าสิคือเก่า
เอ๊ะกระเป๋านี่สิมีคนถือไปให้บ่น้อ
มาเข้ามามันนอนแดดดีบ่
จ้า
ของเขามันน้อยติ
น้อยน้อยอีหลีอืม
ของข่อยมันใหญ่ติ
โอ้โหสุดยอดแล้วเนาะของเจ้าเนาะ
มันเป็นจังได๋ลีลามันดีบ่
บ่บ่บ่คือเจ้าเฒ่าอืม
ข่อยว่าแล้วตัว ข่อยว่าแล้วตัว สิไปบ่บ่มข่อยว่าแล้วตัว เอ้ย
เฮ็ดหยังกินล่ะเฒ่าเฮ็ดหยังกิน
อากาต้มไข่ลวกไข่ไว้ ขาเตรียมความหมดแล้วเนาะ
เจ้าเสียบ่ ข้อยน่ะ นอนไปข้อยก็คิดฮอดเจ้าซุมื้อเลยดิ
ดีเอ้ย
ข้อยคิดฮอดแนวมันใหญ่หั่นแหม <laughs> ไปเฒ่าเข้าบ้าน
ไปค่ะบ้าน